สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการห่อปอเปี๊ยะนะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นไส้ปอเปี๊ยะที่เราทำไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำแผ่นปอเปี๊ยะมาวางไว้บนจานนะคะ แล้วก็ตักไส้ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ม้วนแผ่นปอเปี๊ยะจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็พับแผ่นปอเปี๊ยะจากด้านซ้ายไปขวา และจากด้านขวาไปทางด้านซ้าย ให้เราลูบน้ำเล็กน้อยที่ปลายด้านบนแผ่นปอเปี๊ยะ แล้วก็ม้วนไส้ตลบขึ้นไปด้านบนค่ะ สำหรับวิธีการห่อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราห่อปอเปี๊ยะให้หมด แล้วเราก็จะไปทอดพร้อมกันค่ะ และนี่ก็คือปอเปี๊ยะที่เราห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชให้พอท่วมค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ปอเปี๊ยะลงไปทอด เราก็ทอดปอเปี๊ยะไปให้สุกกรอบทั่วทุกด้านนะคะ ให้สุกเป็นสีเหลืองทองเลยค่ะ ใช้เวลาทอดประมาณ 5 นาทีนะคะ พอปอเปี๊ยะของเราสุกกรอบได้ที่ดีแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแล้วเอาขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นปอเปี๊ยะที่เราทอดเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มในน่าทานมากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการห่อปอเปี๊ยะและวิธีการทอดปอเปี๊ยะนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ